เออพวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เรามาเพื่อช่วยเจ้าเนอะเซ่
ข้าไม่จำเป็นต้องให้ช่วยหรอก
พอแล้ว
เจ้าเลือกมาหาเรื่องผิดคนแล้วรู้ไหม ข้าคือ Eret บุตรแห่ง ข้า เอามันออกไปที่
ใครจะซ่าอีก ข้าก็ว่าอย่างนั้น
เจ้า ขึ้นมังกร เราจะกลับบ้าน
ไม่
ไม่มีความรับผิดชอบซะเลย
ฟังนะข้าจะปกป้องมังกรของเราและหยุดสงครามจะว่าไม่มีความรับผิดชอบได้ไง
เพราะสงครามคือสิ่งที่เขาต้องการไอ้หนู เมื่อหลายปีก่อนมีการประชุมหัวหน้าเผ่าเพื่อคลี่คลายหายนะมังกรที่เราเผชิญอยู่ ขณะคุยกันมีคนแปลกหน้าจากดินแดนต่างถิ่นทั่วร่างมีแผลเป็นและคลุมตัวด้วยหนังมังกร เขาไม่มีอาวุธและพูดเสียงทุ้มเบา อ้างว่าตนคือดราโก้บลัดเวสเป็นหัวหน้าเผ่าไวกิ้ง ที่อุทิศตนเพื่อปลดปล่อยมนุษย์จากความบ้าอำนาจของมังกร เขาอ้างว่าเพียงลำพังก็สามารถสยบมังกรและดูแลให้พวกเราปลอดภัยได้ถ้า เราเลือกที่จะคารวะ และยอมตามเขา
เจ้าซื่อบื้อ
ตลกออก
ใช่เราก็หัวเราะ กระทั่งเขาสะบัดเสื้อคลุมแล้วร้องท้าทายว่าคอยดูเจ้าจะแน่จริงไหมถ้าไม่มีข้า ทันใดนั้นหลังคากปนาตระเบิดเป็นเปลวไฟและจากนั้นมังกรหุ้มเกราะก็โถมลงมา เผาห้องโถงนั้นเป็นจุณ ข้า เป็นเพียงคนเดียวที่รอดมาได้ คนที่ฆ่าคนโดยไม่มีเหตุผลย่อมคุยเหตุผลด้วยไม่ได้
ก็อาจจะ
เฮ้ครับ
ยังไงข้าก็ต้องขอลอง นี่คือสิ่งที่ข้าถนัดถ้าถ้าถ้าข้าเปลี่ยนใจพ่อได้ ข้าก็เปลี่ยนใจเขาได้เหมือนกัน ไปเถอะ
ไปกันเลย
ไม่ เราจะกลับไปที่เบิร์ก ข้าเจอคนแข็งข้อมากไปแล้ววันนี้
อู้ชอบแกล้มบื้อ
Ruffnut
ไปก็ได้